มีคุณผู้ชมบางท่านนะครับได้โทรมาถามแล้วก็คอมเมนต์มาถามบอกว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามเนี่ยเงิน สามพัน บาท ในอนาคตจะสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ได้หรือไม่ คลิปนี้ตอบชัดให้หายข้องใจครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้านะครับ Facebook นี้เชื่อถือได้ที่สุดครับ เพราะเป็น Facebook ของทางรัฐบาลนะครับอ่ะมาตอบคำถามนะว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งที่ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ และจะหมดเขตเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จะโดนตัดสิทธิ์ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการหรือไม่ ไม่โดนนะครับ คุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้ ไม่ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือไม่ก็ตามนะครับ ส่วนการพิจารณาของการทำบัตรสวัสดิการรอบใหม่นั้น เขาไม่ได้พิจารณาว่าถ้าคุณได้รับเงินคนละครึ่งแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำบัตรต่อได้นะครับ เขาบอกว่าจะเปิดโอกาสให้กับคนที่มีรายได้น้อย และคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ คือไม่เคยมีบัตรมาก่อน สามารถเข้าร่วมสมัครลงทะเบียนได้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่เกณฑ์การพิจารณานะครับ อย่างเช่น ปีนี้ที่เขาจะเปิดให้เนี่ยนะครับ จะมีการตรวจแบบรัดกุมมากขึ้นนะคุณผู้ชม คือเขาจะคัดคนที่รายได้น้อยจริงๆ เพื่อป้องกันการแอบอ้างสิทธิ์ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีการกำหนดว่าขั้นต่ำคุณจะได้เงินเนี่ยต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว เขาไม่ได้ดูแล้วว่ารายได้ขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งแสน บาทต่อปีหรือไม่ แต่เขาจะใช้เกณฑ์ในการพิจารณารายได้ของคนในครอบครัวเนี่ยแทนนะครับ หรือว่าคนในครัวเรือน ซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัดเจนว่าคิดจากทะเบียนบ้านหรือคิดจากยังไง เดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศอีกที นอกจากนี้นะฮะ จะนำทรัพย์สินมาพิจารณาด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน สลากออมสิน ทรัพย์สินต่างๆนะครับ เพื่อดูว่าคุณจนจริงๆหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของการลงทะเบียนรัฐบาลไม่มีใครตอบได้ เพราะต้องอยู่ที่สถานการณ์โควิด ถ้าสถานการณ์โควิดมันเบาลงแล้ว สามารถรวมกลุ่มในการสมัครหรือว่าลงทะเบียนได้ก็อาจจะมีการลงทะเบียน แต่ถ้าหากว่าโควิดแล้วลอกห้าแล้วลอกแล้วลอกเจ็ดมาสมมุตินะ สมมุตินะ ก็อาจจะต้องมีการเลื่อนลงทะเบียนออกไปตามความเหมาะสมนะครับ ดังนั้นถามมาว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้ว ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้หรือไม่ ลงได้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้นั้น ให้ทางหน่วยงานพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นการมีสิทธิ์คนละครึ่งไม่เกี่ยวไม่โดนตัดสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ อย่างเช่นข่าวนี้ที่สตังค์ได้รับคำถามมาสตังค์ก็มาตอบให้คุณ และเป็นข้อมูลจากรัฐบาลเชื่อถือได้ด้วย ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆในอนาคต กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube ช่วยเหลือกันฟรีไม่คิดตังค์ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ